สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับการพยากรณ์วันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับชาวราศีธนูและชาวราศีมังกรกันนะครับ เราก็จะมาดูกันว่าคนสองราศีนี้จะเจอเจอเรื่องราวประมาณไหน เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนั้นจะมา มีอิทธิพลกับเรื่องอะไรของเรานั่นเองนะครับ ซึ่ง เหตุการณ์ที่ว่านี้เนี่ยมันคือเหตุการณ์อะไรก็อยากให้ทุกคนนั้นไปดูคลิปที่เป็นการพยากรณ์เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันก่อนหน้านี้ก่อนนะครับ มันจะมีบอกไว้อย่างชัดเจนว่าวันที่ สิบแปด ถึงวัน ยี่สิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ช่วงนี้เนี่ยจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น แล้วคลิปนี้เราก็จะมาว่ากันว่าไอเหตุการณ์นั้นเนี่ย มันมามีอิทธิพลกับ ชาวราศีธนูกับชาวราศีมังกรในเรื่องอะไรนั่นเองนะครับ จะได้มีแบบ ความรู้กันมาก่อนนิดนึงเนาะ อ่ะ ว่าแล้วเราก็อ่ะอ่ะอันนี้ว่าแล้วเราก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เรามาเริ่มจาก ชาวราศีธนูกันก่อนนะครับ ชาวราศีธนูนั้นไม่มีดาวจรทับลัคนา เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราก็ต้องไปดูนั้นก็คือเรากำลังสนใจเรื่องอะไรอยู่ เราดูเจ้าเรือนเกษตรบดีของราศีธนูว่า อ่า เจ้าเรือนเกษตรบดีนั้นคือดาวพฤหัส ซึ่งพฤหัสตอนนี้เดินอยู่ใน เรือนสหัชชะ แล้วก็เดินวิปริตเดินมนอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูช่วงนี้จะ มีความสนใจ กับเพื่อนฝูงพวกพ้องมีความเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนรอบตัว ก็เป็นเรื่องปกติ แต่สิ่งที่ดี เพื่อนฝูงที่ดีต่อเรานั้นก็คือเพื่อนฝูงคนเก่าๆ ยิ่งถ้าหากเป็นคนที่ไม่เคยคุยไม่ได้ติดต่อกันมานานแล้วเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องที่ดี แล้วก็ เวลาการพูดคุยเนี่ยอาจจะ ฟังดู แปลกๆตรงที่ว่าการพูดคุยนั้น การพูดคุยเรื่องง่ายๆ อาจจะทำให้เรานั้น ไม่เข้าใจ เพราะว่าช่วงเวลานี้นั้น สิ่งที่เราสนใจนั้น พอมันเป็นเรื่องที่ง่ายเป็นเรื่องทั่วไปเนี่ย มันจะกลับกลายเป็นว่ามันถูกปิดสวิตช์ เพื่อที่ทำให้เราไม่เข้าใจจริงๆ เพราะฉะนั้นการใช้ความรู้เก่าๆ หรือความรู้ที่มีความซับซ้อนซ่อนเงื่อน ได้ใช้กับเพื่อนฝูงรอบตัว มีการปัดฝุ่นสิ่งที่ เราเคยรู้เคยจำได้เรื่องเก่าๆของตัวเองมา จึงจะเกิดเป็นผลดีขึ้นนั่นเองนะครับ เรื่องเกี่ยวกับตัวเองสิ่งที่สนใจของชาวราศีธนูก็เป็นเรื่องราวประมาณนี้ ต่อมาเรามาดูการเงินของชาวราศีธนูกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไร การเงินของชาวราศีธนูนั้น ก็คือ เรือนกระดุมพระนั้นมีดาวเสาร์อยู่ ก็คือ เป็นราศีมังกรนั่นเอง ดาวเสาร์ตรงราศีมังกรนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ ดาวเสาร์อยู่ดวงเดียว มันได้รับผลมาจากทั้งตรีโกณและจตุสไดไปด้วย เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูจะต้อง เรื่องเกี่ยวกับการเงินเนี่ยจะมีความยุ่งวุ่นวายกันสักหน่อย ซึ่งมันจะเป็นไปในทางที่ เรามาอ่านตรีโกณกันก่อน ตรีโกณนั้นตัวเอกหลักก็คืออังคาร เสาร์และราหู ซึ่งอยู่ในราศีมังกรราศีกันราศีพฤษภนั่นเองนะครับ ตรีโกณนี้เนี่ยบ่งบอกว่า อะไรต่างๆที่ทำให้เกิด ความ เอารัดเอาเปรียบหรือการตัดสินใจเพื่อความสะใจ การยุยงหรือว่าการลุ่มหลงในอะไรต่างๆเนี่ย จะทำให้เราเสียเงินเสียทองแบบเกิดความเสียหายกับเรานะครับ อย่างเช่นเรามีความวู่วามจะซื้อ นู่นนี่นั่น ความคุ้มค่าที่เราได้อาจจะไปไม่ถึง หรือว่าต่ำกว่าที่เราคาดหวังไว้อะไรนั่นเองนะครับ สำหรับการเงินขาหนึ่งมาจากตรีโกณพยากรณ์แบบนี้ ต่อมาเรื่องเกี่ยวกับจตุสได จตุสไดนั้นมีดาวศุกร์ดาวเสาร์ดาวเกตและดาวมฤตยู ทำให้การเงินของชาวราศีธนูนั้นก็คิดมาก คิดมากคิดแล้วคิดอีกวางแผนแล้วกะแล้วกะอีกแต่ก็ยังไม่ได้ทำ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้เราหยุดคิดมากได้ ก็คือดาวเกตและดาวมฤตยูที่จะมาช่วยเหลือ ดาวเกตนั้นก็จะช่วยให้คิดว่าถ้าหากเราเสียตังไปก็เออมันเป็นการทำบุญนะตังมันก็ไม่ใช่ของเรา มาตั้งแต่แรก ดาวมฤตยูก็มาช่วยเหลือว่า ถ้าหากเราเสียตังไปแล้วก็ คิดซะว่ามันเป็นหนี้ที่เราจะต้องใช้ตั้งแต่แรกเป็นเรื่องของบุญธรรมกรรมแต่ง อะไรประมาณนั้น ซึ่งมันทำให้แนวคิดเกี่ยวกับเรื่องการเงินของชาวราศีธนูดีขึ้น ไม่ใช่แค่แนวคิดอย่างเดียวไม่ใช่แค่จิตใจอย่างเดียว มันทำให้ชาวราศีธนูนั้น มีสภาวะการเงินที่หมุนเวียนดีขึ้นอีกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องก้าวข้ามสิ่งนี้ไปด้วยแนวคิดทั้งสองด้านนี้ นั่นเองนะครับ การเงินนี่เป็นเรื่องที่มันจะวุ่นๆนิดนึงเพราะว่ามันมีดาวมาถึงหลายดวงเนาะ ส่วนการงานและความรักของชาวราศีธนูนั้น เราดูความรักของชาวราศีธนูกัน ที่เรือนปัตตนินั้นไม่มีดาวอยู่ เพราะฉะนั้นเรามาดูเจ้าเรือนเกษตรบดีกัน เจ้าเรือนเกษตรบดีของเรือนปัตตนินั้นก็คือดาวพุธ ซึ่งดาวพุธอยู่ในเรือนกัมมะพอดี แปลว่าคนรักคู่ครองของเราเนี่ยเข้ามามีอิทธิพล กับการงานของเรานั่นเองนะครับ หรือมีความ ร่วมด้วยช่วยกันอะไรประมาณนั้นเนาะ ซึ่งมันจะเป็นเหตุการณ์ไปในแนวทางไหนล่ะ การงานของชาวราศีธนูนั้นก็เป็นอีกหนึ่งขาของตรีโกณเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในเรื่องงานจะต้องระวังเรื่องเอกสารสัญญา อะไรก็ตามที่มันมีการเลี้ยวลดคดเคี้ยวไม่ถูกต้องตามครรลองของธรรม ก็จะเกิดความเสียหาย รวมถึงการตัดสินใจที่เป็นไปเพื่อความสะใจเพื่อความสนุกของตัวเองนั้น ก็จะทำให้เกิดความเสียหายมากกว่าเรื่องดี มันไม่ได้เข้าข้าง มันจะไม่ค่อยโชคไม่ค่อยเข้าข้างเรา ทั้งในเรื่องการงาน และเรื่องความรักเท่าไหร่นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็อย่าทำอะไรเสี่ยงๆนะครับ สำหรับชาวราศีธนูก็เป็นเรื่องราวประมาณนี้ ก็ เราก็มาดูชาวราศีมังกรกันต่อละกันนะครับ ชาวราศีมังกรนั้น มีเรื่องเกี่ยวกับตัวเองนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยทีเดียว เพราะว่ามันมีดาวมาถึงหลายดวง พอมันมีดาวมาถึงหลายดวงที่เข้ามากระทบกับคนคนเดียวเนี่ย มันก็จะลดหลั่น ความเข้มข้นลงไป เพราะว่าดาวที่ ดาวมันจะมาดาวดวงหนึ่งมาให้คุณ ส่วนดาวอีกดวงหนึ่งมาให้โทษ เวลามันมาพร้อมกันเนี่ย มันไม่มีใครที่ จะ ยอมหลบให้ใคร มันก็ต้องส่งดาวก็ต้องส่งผลอย่างเต็มที่ของมัน ก็จะเป็นดาวดวงที่หนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดาวดวงที่สอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนั้น ส่วนชาวราศีมังกรเนี่ยดาวมาถึงตัวเนี่ยเพียบเลย เพราะว่า เป็นทั้งส่วนหนึ่งของตรีโกณและทั้งส่วนหนึ่งของจตุสไดนั่นเองนะครับ เราก็มาค่อยๆแตกแยกย่อยว่าแต่ละอย่างนั้นมันพูดถึงเรื่องอะไรกันบ้างนั่นเองเนาะ เรามาเริ่มจาก ตรีโกณกันก่อนละกันนะครับ ชาวราศีมังกรนั้นมีดาวเสาร์ทับลัคนาเดินมนอยู่ แปลว่าไม่เหนื่อย ไม่ทุกข์ ไม่ต้องทนอะไรทั้งนั้นในช่วงนี้ ที่ควรทำก็จะเป็นประมาณนั้น เพราะฉะนั้นนี่ถ้าช่วงนี้เรามีความอดทนต่ำกว่าปกติต่ำผิดปกติก็อย่าได้ตกใจไป แต่ว่ามันดีหรือไม่ดีกันล่ะ การตัดสินใจอะไรที่วู่วามเราบอกอยู่แล้วว่า คนที่มันได้รับอิทธิพลจากตรีโกณเนี่ย ในเรื่องไหน ตรีโกณนี้มัน บอกว่าทุกการตัดสินใจวู่วามนั้นจะผิดพลาด มันจะเกิดความเสียหายขึ้น ซึ่งชาวราศีมังกรเนี่ยมันมาถึงตัว มาถึงตัวแปลว่ามันเป็นทุกเรื่อง เพราะฉะนั้น คนที่มันจะมีคนเข้ามาแนะนำเราในช่วงนี้เพราะว่ามีคน จะให้คำปรึกษาเรามีดาวอยู่ในช่องสุภะ แล้วก็เราจะมีการปรึกษาพูดคุยกับคนที่ต่ำต้อยกว่าด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการพูดคุยกับคนที่ต่างวัยไม่ว่าจะเป็นการรับแนวคิดหรือการให้แนวคิดเนี่ยอย่าทำไปด้วยความสะใจด้วยความหวังว่าโชคช่วยหรือว่าการหวังว่าแบบมันจะดังเปรี้ยงป้างพลุแตกอะไรประมาณนี้ มันจะไม่เป็นแบบนั้นและมันจะเกิดความเสียหายขึ้นด้วยต่างหาก เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรเนี่ยอย่าทำอะไรที่มัน มีความเสี่ยงหรือว่า เกินกว่าที่หลักการความคิดเรามันจะไปถึง อะไรที่มันอยู่หลังอะไรที่มันเกินจากประสบการณ์เกินจากความคิดเราไปเนี่ยเกินจากความรู้เดิมเนี่ย จะสร้างความยากลำบาก จะสร้างความเป็นความเสียหายมากกว่าเรื่องดีๆนะครับตรีโกณบอกแบบนั้น ต่อมา จตุสไดบอกว่าอะไร จตุสไดบอกว่าดาวศุกร์ดาวเสาร์มาเจอกันเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรเนี่ยไม่ต้อง มีเรื่องอะไรมากระทบก็คิดมากวิตกกังวลเพราะว่าเกิดความทุกข์ทั้งทางกายและทางใจพร้อมกันพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หนทางในการแก้ไขนั้นก็คือดาวเกตและดาวมฤตยู ดาวเกตนั้น ก็ เป็นทั้ง แนวคิดที่ดีและเป็นทั้ง คู่รักคู่ครองด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าเขาอยู่ในเรือนปัตตนิพอดีเนาะ เราก็ มองเป็นทางออกได้ว่า ในเรื่องที่เราคิดมากวิตกกังวลอะไรพวกนี้เนี่ย มันจะสามารถผ่านพ้นมันไปได้ถ้าหากว่า เรานั้นคิดซะว่ามันเป็นการทำบุญการเสีย การเสียสิ่งใดไปของเรานั้น หรือว่าการทำอะไรที่มันดูไม่คุ้มค่านั้นส่วนที่มันหักลบกบหนี้ไปก็คือการทำบุญให้แก่ระบบ เป็นประมาณนั้นดาวเกตบอกแบบนี้ ดาวมฤตยูที่อยู่ในเรือนพันธุอยู่ราศีเมษเนาะก็บอกเช่นเดียวกันว่าในสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราสิ่งที่มันชวนให้เราคิดมากนั้นเราไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงอะไรได้และมันก็จะเป็นเช่นนั้นไปอย่างนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางของเรานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องที่เราคิดมากด้วยแล้วก็ในเรื่องที่ มีความทุกข์ทั้งกายและใจนั้นสามารถผ่านพ้นมันไปได้ด้วยความเป็นเกตและความเป็นมฤตยู ความเป็นบุญกรรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่า แนวคิดจากสายเลือดเดียวกันการขอคำปรึกษาจากพ่อจากแม่หรืออะไรประมาณนั้น ก็จะทำให้เรา ก้าวข้ามมันไปได้อย่างไม่น่าเชื่อนั่นเองนะครับ สำหรับชาวราศีมังกรเนี่ย คือทายเรื่องนี้เป็นสำคัญเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มาถึงตัวพอมันเป็นเรื่องที่มาถึงตัวเนี่ยมันจะทำให้ชาวราศีมังกรนั้น ได้รับอิทธิพลจนไปตัดสินใจเรื่องอื่นให้เป็นไปในแนวทางนี้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าหากเราก้าวข้ามผ่านตรีโกณจตุสดัยอันนี้ไปไม่ได้เนี่ย แล้วเราได้รับความเสียหายมันจะทำให้เราตัดสินใจเรื่องอื่นแล้วเกิดความเสียหายด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับ เรื่องเกี่ยวกับตัวเราเกี่ยวกับคนรักคู่ครองเกี่ยวกับการงานเรื่องทั้งหมดเป็นแบบนี้อยู่ในเรื่องเดียวกันเป็นไปในแนวทางเดียวกัน เรามาดูเรื่องที่มันหลุดออกจากอิทธิพลของตรีโกณจตุสดัยนี้ไปได้อย่างไม่น่าเชื่อ ก็คือเรื่องการเงิน นั่นเองนะครับ การเงินของชาวราศีมังกรนั้น เป็นเรื่องราวของ ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนกดุมภะอีกทั้งยังเดินมนเดินวิปริตอีก เพราะฉะนั้น เรื่องเกี่ยวกับการเงินของชาวราศีมังกรนั้นทายตรงๆได้ว่า จะต้องใช้ความรู้ที่ไม่ได้ใช้มานานแล้วและเป็นความรู้ที่มีความยุ่งยากซับซ้อนผู้ใหญ่คนเก่าๆจะให้คุณแก่เราได้เพราะฉะนั้นนึกรื้อฟื้นถึงความรู้เก่าๆที่ตัวเองเคยมี จริงๆคำว่าเคยมีก็คือมีแต่ว่าไม่ได้ใช้นั่นแหละ สามารถนำกลับมาใช้หาเงินได้นั่นเองนะครับสำหรับชาวราศีมังกรการเงินก็เป็นเรื่องราวประมาณนี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ การพยากรณ์วันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แต่ละคนจะเจอเรื่องราวอะไรหรือมีข้อสงสัยในเรื่องราวแบบไหนก็สามารถมา คอมเมนต์ ออกกันไปได้ทั้งในทาง YouTube และทาง Facebook นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้แหละครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ไว้ด้วยนะครับ จะได้มารับฟังคำพยากรณ์กันในทุกๆวันเนาะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ